สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้อง FC แฟนช่องหนองแสงชาเนลเนาะพี่น้องเนาะนะครับมาเจอภาคแรงๆนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ก็คือเก่าเหมือนเดิมเนาะพี่น้องเนาะนะครับนำแนวทางมาฝากพี่ตอนน้องกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับคลิปนี้นะพี่น้อง เมื่อวานนี้บ่ได้ลงคลิปเลยพี่น้องนะเมื่อวานนี้ข้าไปวัดไปว่าภาคเสาเนาะภาคสวยๆมากกันมันเฮ็ดงานก็เลยเมื่อยเนี่ยก็เลยหยุดไปมื้อนึงนะครับถือโอกาสหยุดพักผ่อนไปมื้อนึงเพราะว่า บ่ได้อยู่บ้านว่าซั่นต่อไปก็เลย พลาดโอกาสบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเราได้พิจารณา สำหรับมื้อนี้ก็มากันคือเก่าเหมือนเดิมเด้อพี่น้องเด้อนะครับนำแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องกันนะครับตามปกตินะครับสำหรับมื้อนี้ก็ได้นะครับ นำแนวทางของไผมาฝากพี่ฝากน้องกันมาเบิ่งกันแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ นะครับก่อนจะเข้าไปเบิ่งก็มาฟังคำเตือนทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้น ไม่ สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดการพนันทุกชนิดล้วนมีความเสี่ยง 100% ก่อนตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ใส่วิจารณญาณนะครับเด้อสำหรับ พี่สำหรับน้องที่มาเบิ่งมาชมนะครับ ย้ำเพื่อว่าย้ำอีกทีหนึ่งว่าอาจารย์แต่ละท่านอาจารย์แต่ละสำนักล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลธรรมดานะครับ มีเข้ามีหลุด คิดคำนวณตามสถิติ ย้อนหลังคิดคำนวณตามสถิติที่น่าจะเป็นเท่านั้นนะครับ เพิ่นก็เป็นบุคคลธรรมดาแล้วพี่น้องเนาะบ่ได้การันตี แต่มีเข้ามีหลุดทุกๆงวดพี่น้องหางงวดก็เข้าดีดีหางงวดเข้า3ตัวแตก3ตัวหางงวดก็แตกตัวเดียวก็มีพี่น้องอ่ะก็บ่เป็นหยังพี่น้องนะเว้าเป็นกลางๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์แต่ละสำนักอาจารย์แต่ละท่านที่ เพิ่นมาแบ่งปันข้อมูลนะครับให้มา แบ่งปันข้อมูลให้พี่น้องได้เบิ่งกันเห็นหลายคนขึ้นกว่าเก่า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ด้วยนะพี่น้องเนาะนะครับ ขอบคุณหลายๆกันแล้วกันสำหรับผู้เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดติดตามไว้นำแน่นะครับสิบ่ได้พลาดคลิปเด็ดๆดีๆจากทางช่องเฮาลงอัปเดตกันขึ้นมานะครับเป็นจังไดพี่น้องว่าในม่วนในบ่นะครับไปทำบุญนะครับอิ่มอกอิ่มใจกันหลายคู่หลายคนหลายหม่องหลายที่หลายหม่องหลายแก่สำหรับพี่สำหรับน้อง ที่ นับถือพุทธศาสนาและเพิ่นก็เฮ็ด มาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์พุ่นละเนาะนะครับเป็นการ ทำบุญให้บรรพบุรุษหรือว่าผู้เป็นญาติเฮาที่ล้มเสียหายตายเสียจากไปนั่นนะครับเพิ่นก็ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลนะครับหมู่บ้านนี้นะพี่น้องเนาะเอิ้นว่าบุญข้าวสลากหรือว่าบุญข้าวสากนะครับบ้านเฮาว่า นะครับ มาเบิ่งข้อมูลย้อนหลังพี่น้องนะครับของงวดนี้นะครับจะนำแนวทางของแอดรัชนกมีโชคนะครับ โอ้ยพี่น้องให้มาเม็ดเดียวเป็นแขนนะสัญจรจังหวัดตราดนะครับ กะลุดไปพี่น้องให้มา0นะครับเด่นไปที่0จับชุดที่20ล่างเม็ดเดียว20ลุดพี่น้องมาออก31 ก็บ่เป็นหยังพี่น้องขึ้นอย่างละแต้มเนาะ2ก็ขึ้นไปเป็น3 0ก็ขึ้นไปเป็น1นะครับก็ ตามนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับก็มีเขามีหลุดคือว่านั่นแหละบางเทื่อบางที่มันก็เขาตรงๆบางเทื่อบางที่ก็หลุดคือกันนะครับสำหรับอาจารย์ รัชนกมีโชคนะพี่น้องเนาะมาเบิ่งงวดนี้เดี๋ยวขออนุญาตเขียนแป๊บนึงเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตเขียนแป๊บนึงนะใส่ปากกาชี้ อันนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ปากกาสีฟ้าๆนี่แหละนะครับ เป็นชุดล่างนะครับสำหรับงวดนี้นะพี่น้องเนาะชุดล่าง4ชุดนะครับของแอดรัชนกมีโชค นะครับ ก็เกือบเต็มหน้ากระดาษที่พี่น้องอันที่เต็มไว้ในอื่นนี่เขียน ตัวหนังสือนะพี่น้องนะครับ ใส่ว่าตัวเลขก็บ่หลายเพราะว่าเป็นแค่4ชุดนะครับเพิ่นก็เด่นมาแล้วล่ะพี่น้อง เด่นมาแล้วนะครับ เด่นมากกับ2ชุดแข็งๆพี่น้องนะครับ เรียบร้อยพี่น้อง <coughs> แอดรัชนกมีโชคงวดวันที่16กันยายน2568พี่น้องล่าง4ชุดเพิ่นบาเนาะพี่น้องเนาะ จับชุดล่างให้ที่10ล่างให้มาที่6กับ9นะครับหน่วยล่างให้มาที่0กับ2นะครับ จับชุดที่60 62 90 92แอดรัชนกมีโชคนะพี่น้องเนาะแอดเขียนเอาใหม่ได้อพี่น้องเด้อบ่ได้เอาของเก่า ที่เพิ่นลงให้นะพี่น้องเนาะเขียนเอาใหม่เพราะว่าอันเก่าหันก็บ่แน่ใจว่าบางเทื่อบางทีลงของเก่าไปก็มี โลโก้มีนั่นมีนี่ก็สิลำบากนะครับพี่น้องก็สิผิดกฎผิดเกณฑ์เพิ่นก็เลยแอดก็ขออนุญาตเขียนเอาใหม่ทั้งหมดบ่ว่าอาจารย์ใดก็อย่าเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเขียนเอาใหม่ก็ตัวเก่านั่นล่ะแต่เพียงแต่ว่าตัวหนังสืออาจสิบ่เป็นตัวหนังสืออาจารย์แท้ๆนะพี่น้องตัวหนังสือผมเองนะพี่น้องตัวหนังสือของแอดมินเองนะเขียนเอามาใหม่เขียนเอาใหม่แต่ว่าเขียนอันเก่าเพิ่นนั่นล่ะนะครับคล้ายๆเก่าแต่ว่าหังเป็นฝีมือของผู้ใหม่เขียนเนาะพี่น้องเนาะ บ่เป็นต้นฉบับว่าซะต่อไปนะครับ <laughs> นี่ครับลอกเพิ่นมาเนาะเว้าง่ายๆนะครับเพื่อความสบายตาให้มันเห็นแจ้งๆให้มันเห็นใหญ่ๆ บางอาจารย์เพิ่นให้มาตัวน้อยๆจังซี่แม่พี่น้องโอ้ยลีตาเบิ่งปานใดก็บ่คักนะพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้อง เพิ่นให้เด่นมาที่62นะครับ62กับพ่อ90นะครับพี่น้อง62 90นะครับ เฮาก็พิจารณาพี่น้องเด้อมันมี9 60 62 90 92พี่น้องเนาะพี่น้องพิจารณาพี่น้องเด้อ พิจารณาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเป็นเพียงแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ทั้งของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับเป็นออกกำลังกายก็มาแล้วของสายทหารใบแดงก็มาแล้วนะครับแอด ฟินนิกก็มาแล้วแต่ว่าบ่ทันได้ลงพี่น้องเดี๋ยวค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะพี่น้องตามลำดับไปแล้วกันเนาะ เบิ่งไปกันเรื่อยๆนะครับจนว่าผลฮอดวันที่16พุ่นละนะครับจังสิ พักผ่อนจักมื้อนึง นะพี่น้องเนาะก็พิจารณาได้พี่น้องเด้อขออนุญาตลงไว้แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวจังค่อยมา เบิ่งเพิ่มเติมเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า เอาไว้โดนหลายโจโดนหลายก็สิผิดกฎผิด กติกาเพิ่นอีกละนะครับ ย้ำอีกทีนึงเด้อพี่น้องเด้อเป็นเพียงแนวทางนะครับเป็นเพียงแนวทางเลือกซื้อเลือกหาฉลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่ ทางช่องของเราไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับจังใดก็ ซุมื้อนี้ก็มีแล้วล่ะ3ตัว 3N 3 N 3 N อันนี้พี่น้องก็มีหมดเนาะนะบ่ว่าสิเป็น3ตัวหน้า3ตัวท้าย2ตัวล่างจังซี่แหม มีให้ ลุ้นมาซะต่อไปนะครับก็หาเบิ่งตามแผงนะครับขายลอตเตอรี่เพิ่นทั่วไปเนาะแต่ละอำเภอแต่ละท้องที่นะครับมีหม่องจำหน่ายขายกันอยู่นะครับสำหรับของแนวทางของรัฐบาลเพิ่น นะครับหรือว่าบ่สะดวกบางคนว่าก็แล้วแต่พี่แต่น้องสิพิจารณาเอาเด้บางหันแอดบ่ได้แนะนำเนาะ <laughs> สะดวกจังได๋ก็ตามนั้นล่ะพี่น้องเนาะต่อยไว้5 บาท10 บาทอิหยังก็ว่ากันไปนะครับ เป็นก็เป็น มันเป็นจังได๋ล่ะเป็น สิว่ามอมเมาก็บ่แม่นดอกพี่น้องแปลว่าถามว่าแอดก็มักแอดมินก็มักคือกันแต่ว่าจัดคือกันเด้ แต่ว่าก็จัดก็ตามสมควรตามความเหมาะความสมเนาะพี่น้องเนาะ เฮาทุนน้อยเบี้ยน้อยเฮาน้อยเฮาก็ จัดน้อยๆนะครับพอได้ฟังพอได้ลุ้นนะพี่น้องนะครับแม่นสิโดนสิเข้ามาก็บ่ได้หลายนะครับแม่นสิบ่ถือก็บ่ได้หลายคือเก่าพี่น้องบอกว่าก็บ่เสียหลายนะเนาะนะครับ ก็ ว่าพี่ว่าน้องมีผู้ใดมีแนวทางดีๆเด็ดๆนะครับอยากแบ่งปันข้อมูลอยากแบ่งปันแนวทางอยากแบ่งปันความปรารถนาดีกับพี่กับน้องก็ยินดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับยินดีที่จะเป็นสื่อกลางเป็นสะพานให้พี่น้องเชื่อมกันนะครับได้ เห็นกัน ได้หลายขึ้นกว่าเก่านะครับพี่น้องเนาะแล้วจังใดก็ มีข้อมูลจังใดก็เอาแบ่งปันกันเข้ามาได้นะพี่น้องตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นไว้เบื้องต้นนะครับณ ต้นคลิปเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งรอบสุดท้ายกันแล้วกันนะสำหรับแนวทางของแอด รัชนกมีโชคนะครับชุด4ชุดนะครับ4ชุดเพิ่งก็4ชุดก็จัดมาแล้วล่ะพี่น้องเน้นมา2ชุดนะครับ เน้นมา2ชุดนะครับที่จริง4ชุดก็บ่หลายเด้พี่น้องบ่ได้ถือว่าหลวงบ่หลายดอกสิแค่4อันเนาะพี่น้องเนาะ โดยเฉพาะเลขของเพิ่นนี่สิบ่ค่อยได้กลับพี่น้องส่วนมากจะไม่ได้กลับถ้าตรงถ้าออกก็ออกตรงๆถ้าบ่ออกก็คือหลุดไปเลยจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ10ล่าง4ชุดนะครับวันที่16กันยายน2568นะครับ10ล่างนะ10ล่าง6กับ9นะครับ10ล่าง6กับ9นะครับหน่วยล่าง0กับ2นะครับจับชุดที่9 9 0 6 0 9 2 6 2นะครับ แคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อ แคปหน้าจอไว้พี่น้องสำหรับผู้เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมนะพี่น้องนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้นำเนาะพี่น้องเนาะ นะครับขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะครับขอบคุณทุกๆข้อมูลขอบคุณทุกๆอาจารย์ขอบคุณทุกๆสำนักนี่พี่น้องเพิ่นเด่นมาที่62กับ90พี่น้องนะสองชุดเนาะพี่น้องได้เด่น ตัวอื่นก็ต่อยอันอื่นก็ต่อยไปจักหน่อยนะพี่น้องเนาะอันอื่นก็ต่อยไปจักหน่อยนะครับ สำหรับ อันใหญ่ๆก็คือ9060เนาะพี่น้องเนาะ926 90 90กับ62นะพี่น้องที่เพิ่นวงมาให้นะพี่น้องเนาะชอบจัดขัดกับผ่านเลยพี่น้องเด้อ ย้ำอีกทีนึงว่า เป็นเพียงแนวทางนะครับเป็นเพียงแนวทางไม่มีใครที่จะ รู้จักว่ามันสิออกตัวใดนะพี่น้องเนาะถ้าว่า มีผู้รู้จักเว้ยเพิ่นก็จัดหมดผู้เดียวเพิ่นบ่ให้เฮารู้จักนำแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นพี่น้องเนาะแบ่งปันมานะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณแอดรัชนกมีโชคนะครับที่เพิ่น แบ่งปันมานะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆกันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณหลายๆทั้งแอดรัชนกมีโชค ขอบคุณ FC แฟนช่องที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบแล้วพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อวยพรให้ FC โชคโชคมันๆเฮงๆรวยๆนะครับได้จับเงินแสนเงินล้านกันเมื่อสุขสุขคนในงวดวันที่16 กันยายน 2568นะพี่น้องขอนขอมอห้อมขอนจอมอห้อมเขาได้พรรษายังเหลืออีกอยู่ประมาณจัก2งวดหรือ3งวดบ่พี่น้องประมาณนี้เนาะเพราะว่านี่น่าจะประมาณนี้นะครับ2-3งวดนะครับ ที่จริงเหลือเดือนหนึ่งก็สิ2งวดนั่นแหละพูดถึงนะครับแต่ว่างวดที่3อาจสิมาพอดีพอดีขมะจังซี่เนาะงวดที่3ก็อาจสิเป็นมื้อสุดท้ายของออกพรรษาหรือจังไดอ่ะประมาณนี้พี่น้องนะครับขอบคุณหลายกันละกันเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณจากใจจริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ไว้พบกันคลิปหน้าคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ